เวลาปกติเวลามันก็จะสลับกันขับอะไรเงี้ยว่าถ้าผมขับพี่ก็จะนั่งข้างหน้าถ้าพีพีขับผมก็จะนั่งข้างหน้าคือ
อ่า อ่า
ผมกับพีพีอ่ะคือชอบขับรถกันทั้งคู่
อ่าเข้าใจค่ะเออ
ทั้งสองคนจะแบบรู้สึกว่าถ้าอีกคนนึงขับมันจะไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วคนก็จะขับรถเหมือนคืออย่างผมอ่ะ ผมก็จะขับอาจจะที่พีพีผมก็จะ ขับช้ากว่าพีพีอะไรเงี้ยบางทีพีพีก็บอกเฮ้ย
อ่า อ่า
เปลี่ยนเลนไปตรงนี้สิเปลี่ยนเลนไปตรงนู้นสิอะไรเงี้ยเฮ้ยไปเดี๋ยวค่อยแบบไปเข้าไปทางไปกลับรถข้างหน้าก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนว่ามันก็จะแบบเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เหมือนว่ามันไม่เหมือนกันครับ
เออเออ มัน เข้าใจมันจะมีเวลามันจะเป็นประจำเวลาคนนั่งกับคนขับมันจะไม่เหมือนกันแล้วคนนั่งชอบแบบเป็นนางจัดแจงถูกไหมคนขับก็จะแบบก็กูจะขับของกูแบบนี้อย่างนี้ถูกไหม
ได้ ไม่แล้วผมก็จะแบบเวลาผมนั่งอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่งนะแต่ว่าเราก็ไม่ชอบเหมือนกันคือเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมทำไมไม่ต้องจะรีบไปไหนวะอะไรเงี้ย หรือว่าแบบบางทีอ่ะไม่ขับอย่างนี้แบบเจอลูกระนาดไม่ชะลอหน่อยวะไม่กลัวโช้คพังเหรอ
อ่า
อะไรเงี้ยคือเราแบบเป็นแบบบางทีเราก็เป็นเยอะไงมันก็แบบนั่นเฮ้ยทำไมไม่
อ่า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  อ่าเออ
มันก็เลยกลายว่าเราก็จะแบบแย่งกันขับอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะคือเหมือนถ้าจำไม่ผิดคือแย่งกันขับ
อ่า
ว่า
ค่ะ
ผมขับเองไม่พีก็บอกมันจะขับ
อืม
ผมบอกไม่ผมขับเองผมก็เลยขับผมก็เลยขึ้นไปขับมันก็เลยแกล้งว่ามันก็ไปนั่งข้างหลัง เราก็บอกว่าแล้วมันก็ถ่าย story มาบอกอ่ะออกรถเลยสมหมายมันบอกมึงคนขับรถอ่ะเอาเลยขับรถไปเลย
<laughs> ดีดี
ได้แบบแกล้ง
ก็ เลยเป็นรับเออเป็นรับบทคุณคนขับรถหนึ่งให้
ได้ เลยยาวนะทีนี้ยาวเลย
พีพีนะคะอ่ะโอ๊ยต้องกีล่ะได้เวลาของกินแล้วในการแบบเผาบ้างว่าแล้วมีอะไรบ้างที่เราต้องทนเขาแต่เราก็คือทนมาได้
อะไรนะ พีพีเป็นคน สั่งอาหารไม่สัมพันธ์กับปริมาณการกินครับ
เราน่ะก็ไม่เบาหรอกที่พี่ได้ข่าวมานะกิน
พีพีเป็นคนสั่งอาหารไม่สัมพันธ์กับปริมาณการกินคือสมมติ
อ่าอ่า
เขาสั่งพิซซ่าอย่างเงี้ยเขาจะสั่งถาดใหญ่สุดนิวยอร์กพิซซ่าหน้าพิเศษชีสเติมเปปเปอโรนี่
อืม
แอดด้วย
อืมค่ะ
กินชิ้นเดียวไม่กินขอบด้วย
happy
happy
ก็คงอยากลิ้มรสแหละว่าเออหรือว่าเขาไม่คุมน้ำหนักใช่ไหมพีพีไม่ได้คุมน้ำหนักไหมหรือว่าคุม
คือมีช่วงหนึ่งคุมแต่ว่าหลังๆมันเหมือนพอหลังๆเขาก็กินน้อยเป็นปกติไปแล้วอะครับ
อืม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 แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นก็คืออยากกินแล้วก็
สั่งเยอะ
สั่งมา
นิดเดียวคือสมมติอยากกินสั่ง
เออ
หนูสั่งร้านอาหารอิตาเลียนนะครับสั่งสปาเกตตี้3อย่างสั่งลาซานญ่าสั่งอะไรกินอย่างละคำเพราะกินอยากกินทุกอย่างแต่กินนิดเดียว
เฮ้ยอยากไปกินกับแบบอยากไปกินกับพีพีมากเลยแบบเนี้ย
นะ
เพราะพี่สุพี่จะกินคุ้มมาก
ชอบเพราะว่าเราเป็นคนที่ คือเวลาเราแบบลูกคนจีนอ่ะเราจะชอบบอกว่าต้องกินให้หมด
อ่ะ
แล้วถ้ามันเหลือ เราก็ต้องกินให้หมด เสียดายอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจรู้จักคุณค่าของอาหาร